สวัสดีเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ต้องประชุมกับหัวหน้า หรือผู้บริหาร แล้วอยากแสดงความคิดเห็นแบบดูมืออาชีพ วันนี้เรามี สาม วลีภาษาอังกฤษที่สุภาพและใช้ได้จริง ในการประชุมแบบเป็นทางการมาฝากกัน วลีแรก From my perspective ตัวอย่าง From my perspective, this approach may take too long. แปลว่า จากมุมมองของเรา วิธีนี้อาจใช้เวลานานเกินไป วลีนี้ฟังดูมีเหตุผลและเหมาะมากเวลาพูดกับผู้บริหาร วลีที่ สอง I'd like to suggest that ตัวอย่าง I'd like to suggest that we review the budget again. แปลว่า เราอยากเสนอให้ทบทวนงบประมาณอีกรอบ วลีนี้สุภาพ เป็นทางการและแสดงความคิดอย่างให้เกียรติคนฟัง วลีที่ สาม May I add something here? ตัวอย่าง May I add something here? I believe we should consider the client feedback. แปลว่า ขอเราเสริมได้นิดนึงไหม เราคิดว่าเราควรพิจารณาความเห็นจากลูกค้าด้วย วลีนี้เหมาะมากเวลาจะขอพูดแทรกในที่ประชุมอย่างสุภาพ ลองจดจำและฝึกใช้วลีพวกนี้ดูนะเพื่อนๆ จะดูทั้งสุภาพและเป็นมืออาชีพขึ้นมาก เวลาอยู่ในที่ประชุมแบบทางการ ถ้าอยากรู้ว่าจะสรุปการประชุมเป็นภาษาอังกฤษแบบเนียนๆยังไง รอติดตาม E P สาม ได้เลย